ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินการปฏิบัติงานตามข้อตกลงของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา นางอัชราหนวดสันติ ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านคำปากดาว สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 2 โรงเรียนบ้านคำปากดาว ตั้งอยู่หมู่ที่ 5 บ้านคำปากดาว ตำบลคำแคน อำเภอมัญจาคีรี จังหวัดขอนแก่น จำนวนบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 8 คน จำนวนนักเรียน 82 คน เปิดการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ข้อมูลผู้รับการประเมิน นางอัชราหนวดสันติ ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านคำปากดาว สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 2 ส่วนที่ 1 ด้านบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ โรงเรียนบ้านคำปากดาว มีคะแนน RTNT และ ONET ประจำปีการศึกษา 2565 มีผลคะแนนสูงกว่าระดับประเทศ มีการวางแผนการจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา โดยเน้นการพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการส่งเสริม สนับสนุน การพัฒนาหรือการนำสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ส่วนที่ 2 ด้านบริหารจัดการสถานศึกษา ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษามีความรู้ความเข้าใจในการบริหารจัดการสถานศึกษา มีความสามารถในการตัดสินใจได้อย่างถูกต้องรวดเร็ว และกล้าตัดสินใจปฏิบัติตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ มีความสามารถในการวางแผนพัฒนาโรงเรียนเพื่อพัฒนาองค์กรไปสู่เป้าหมาย ส่วนที่ 3 ด้านบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม การบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม การบริหารจัดการสถานศึกษามีการดำเนินงานตามกระบวนการ PDCA และได้จัดทำข้อตกลง PA แก่ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนและคิดค้นนวัตกรรมเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ของนักเรียน ส่วนที่ 4 ด้านบริหารชุมชนและเครือข่าย ด้านบริหารชุมชนและเครือข่าย โดยจัดให้มีกลุ่มบุคลากรทุกฝ่ายเข้ามามีส่วนร่วมทั้งบุคลากรครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ตัวแทนผู้นำในชุมชนและผู้เกี่ยวข้องหลัก เพื่อสร้างความตระหนักในการให้ความสำคัญของการจัดการศึกษาและพัฒนาสถานศึกษาร่วมกันอย่างยั่งยืน ส่วนที่ 5 ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ได้พัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง โดยเข้าอบรมสัมมนา ได้นำความรู้และทักษะที่ได้ มาพัฒนาคุณภาพทางการศึกษา มีกิจกรรมพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา เข้ารับการอบรมสัมมนา เพื่อนำความรู้และทักษะที่ได้ มาพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ประเด็นท้าทาย กลยุทธ์การบริหารจัดการเพื่อสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู โดยใช้โฮมโมเดลในการจัดการเรียนการสอน และให้ชุมชนมีส่วนร่วมในการจัดกระบวนการเรียนรู้ ผลการพัฒนาคุณภาพ นักเรียนชั้นประถมวัยมีพัฒนาการสมวัยและมีวินัยตามจุดเน้นคุณภาพผู้เรียนตามช่วงวัย นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-3 สามารถอ่านออกเขียนได้คิดเลขเป็น นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 ใฝ่เรียนรู้ นักเรียนโรงเรียนบ้านคำปากดาว ทุกคนมีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดี และมีพัฒนาการที่ดีขึ้นมีความรู้ตามจุดเน้นคุณภาพผู้เรียนตามช่วงวัย และได้รับรางวัลจากหน่วยงานต่างๆ ขอขอบพระคุณคณะกรรมการการประเมินทุกท่านค่ะ